สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับรับหน้าที่ดำเนินรายการไปติดตามข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับเรื่องราวแรกในวันนี้เป็นเรื่องราวของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับที่เชิญชวนประชาชนชาวไทยร่วมสุขใจกับเทศกาล Winter Love Songs นะครับดื่มด่ำกับบทเพลงพระราชนิพนธ์น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและก็เทิดพระเกียรติอัครศิลปินเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ 5 ธันวาคม 2565 นะครับและที่สำคัญนั้นสามารถที่จะเต้นลีลาศนะครับกับวงดนตรีสุนทราภรณ์ที่ลานวัฒนธรรมสร้างสุขในกระทรวงวัฒนธรรมนะครับระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 ธันวาคมที่จะถึงนี้นั่นเองครับซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมนะครับร่วมกับกรมศิลปากรกรุงเทพมหานครวงเฉลิมราชนะครับแล้วก็มูลนิธิสุนทราภรณ์จัดการแสดงดนตรีเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์เทศกาลดนตรี Ministry of Culture Music Festival นะครับการแสดง Winter Love Songs บทเพลงพระราชนิพนธ์การแสดงลีลาศสร้างสุขกับสุนทราภรณ์นะครับก็ได้มีการเชิญชวนประชาชนชาวไทยนั้นร่วมเทิดพระเกียรติและก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ สุขใจกับบทเพลงขององค์อัครศิลปินแล้วก็ดื่มด่ำกับเพลงสากลยอดนิยมรวมไปถึงสามารถที่จะสนุกสนานร่วมเต้นลีลาศนะครับกับการแสดงดนตรีโดยวงสุนทราภรณ์นะครับในระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งผู้ที่ร่วมงานนั้นสามารถที่จะร่วมงานได้ฟรีแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับโดยทางด้านของนางยุพาทวีวัฒนกิจบวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เป็นประธานในการแถลงข่าวกิจกรรมนี้นะครับโดยในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะครับได้ดำเนินโครงการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีและก็น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการนะครับโดยการจัดงานเทศกาลดนตรี Ministry of Culture Music Festival การแสดง Winter Love Songs บทเพลงพระราชนิพนธ์และการแสดงลีลาศสร้างสุขกับสุนทราภรณ์ในระหว่างวันที่ 8-9 ธันวาคมนี้เพื่อน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 5 ธันวาคม 2565 นะครับและเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติอัครศิลปินในฐานะที่พระองค์เนี่ยทรงเป็นพระอัจฉริยภาพนะครับด้านดนตรีสากลผ่านการแสดงดนตรีด้วยบทเพลงพระราชนิพนธ์ให้ประชาชนชาวไทยเนี่ยได้น้อมรำลึกและก็แสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ได้สร้างคุณูปการต่อประเทศนานาประการนะครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยได้มีการเปิดพื้นที่ลานวัฒนธรรมสร้างสุขครับโดยให้ทุกจังหวัดเนี่ยบูรณาการกับทุกภาคส่วนในการนำกิจกรรมทางวัฒนธรรมเข้าไปมีส่วนร่วมในทุกโอกาสนะครับจึงเกิดลานวัฒนธรรมสร้างสุขเพื่อให้ประชาชนทุกกลุ่มเนี่ยเข้าถึงกิจกรรมทางวัฒนธรรมอย่างเช่นการจัดกิจกรรมดนตรีในสวนถนนสายวัฒนธรรมนะครับศิลปะการแสดงหรือเป็นการออกกำลังกายของบุคลากรกระทรวงวัฒนธรรม ณลานวัฒนธรรมของแต่ละจังหวัด เป็นพื้นที่ในการสร้างงานสร้างรายได้ สร้างความสุขทางกายและทางใจ สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลิน ความรักความสามัคคี แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ อย่างเช่น ลานวัฒนธรรมสร้างสุขณกระทรวงวัฒนธรรมแห่งนี้เนี่ยนะครับที่ใช้จัดกิจกรรมต่างๆ ให้ประชาชนทุกคนเนี่ยได้มีส่วนร่วมนั่นเองสำหรับงานเทศกาลดนตรี Ministry of Culture Music Festival ที่จะจัดขึ้นนะครับณลานวัฒนธรรมสร้างสุขกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยก็ประกอบไปด้วย 2 รายการนะครับโดยรายการแรกนั้นเป็นการแสดง Winter Love Songs บทเพลงพระราชนิพนธ์จากวงดนตรีเฉลิมราช วงดุริยางค์สากลกรมศิลปากร วงดุริยางค์กรุงเทพมหานคร ร่วมกันบรรเลงและก็ขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรนะครับ อย่างเช่นบทเพลงความฝันอันสูงสุดในดวงใจนิรันดร์นะครับสำหรับรายการที่2เนี่ยเป็นการแสดงลีลาศสร้างสุขกับสุนทราภรณ์นะครับซึ่งจะบรรเลงบทเพลงโดยวงดนตรีสุนทราภรณ์สนุกสนานเพลิดเพลินไปกับลีลาศและก็รำวงในจังหวะที่หลากหลายนะครับซึ่งก็เปิดให้ประชาชนเนี่ยเข้าร่วมงานได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนั่นเองนะครับโดยบรรยากาศในส่วนของการแถลงข่าวที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็มีการแสดงดนตรีด้วยนะครับซึ่งก็เริ่มด้วยการแสดงดนตรี Winter Love Songs บทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับโดยวงดุริยางค์สากลกรมศิลปากรในบทเพลงพระราชนิพนธ์คำหวานนะครับเป็นการบรรเลงต่อด้วยแผ่นดินของเรานะครับแล้วก็เพลงลูกกรุงอมตะอย่างเพลงหยาดเพชรนะครับซึ่งก็ร้องโดยนายรัฐพงศ์ปิติชาญนะครับจากนั้นเนี่ยก็เป็นการแสดงลีลาศสร้างสุขกับสุนทราภรณ์โดยวงดนตรีสุนทราภรณ์เนี่ยเล่นเมดเล่3เพลงเลยครับได้แก่เพลงหิมพานต์ร้องโดยพรสุรีปิติชาญตามด้วยเพลงเริงลีลาศนะครับร้องโดยโน้ตพรชัยแจ๊บนฤพลนะครับแล้วก็ตามด้วยเพลงตะลุงมอนซ่อนผ้านะครับซึ่งร้องโดยแจนณัฐพรแล้วก็แจ๊บนฤพลนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีการโชว์เต้นลีลาศนะครับเป็นคู่ชายหญิงนะครับโดยนายภูราเทพผู้ระหงแล้วก็นางพิจิตราบัวบานนะครับแล้วก็ยังได้รับเกียรติจากผู้แทนวงดนตรีเนี่ยเข้าร่วมแถลงข่าวนะครับก็คือทางด้านของนายทรงวุฒิจรุนเริงฤทธิ์นะครับนักเปียโนแล้วก็นักเรียบเรียงเสียงประสานประจำวงดนตรีเฉลิมราชซึ่งก็กล่าวถึงรายละเอียดการแสดง Winter Love Song บทเพลงพระราชนิพนธ์ที่จะใช้แสดงนะครับแล้วก็ทางด้านของนางอติพรเสนวงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิสุนทราภรณ์ในพระราชูปถัมภ์นะครับก็ได้พูดถึงรายละเอียดของการแสดงนะครับลีลาศสร้างสุขกับสุนทราภรณ์อีกด้วยนะครับทางด้านของนายโกวิท ผกามาศอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็เปิดเผยนะครับว่าประชาชนที่มาร่วมงานเทศกาลดนตรีเนี่ยที่จะจัดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยนะครับจะได้ดื่มด่ำกับบทเพลงพระราชนิพนธ์ในบรรยากาศ Winter Love Songs ทั้งบรรเลงและก็เพลงร้องอย่างเต็มอิ่มจากพระอัจฉริยภาพของอัครศิลปินในหลวงรัชกาลที่9นะครับอาทิความฝันอันสูงสุดแผ่นดินของเรา ในดวงใจนิรันดร์ OIC นะครับแก้วตาดวงใจดวงใจกับความรักเพลงลมหนาวพร้อมด้วยบทเพลงลูกทุ่งแล้วก็เพลงลูกกรุงยอดนิยมมากมายนะครับอย่างเช่นยอยศพลอมนรักลูกทุ่งกระแสเข้ามาซิอันนี้เพลงอมตะของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยนะครับรวมไปถึงเพลงหยาดเพชรนะครับอีกทั้งยังได้ซาบซึ้งกับบทเพลงสากลที่อยู่ในความทรงจำอย่างเช่น My Way นะครับ Greatest Love of All นะครับ One Moment in Time If We Hold On Together ที่บรรเลงโดยสุดยอดวงดนตรีระดับบิ๊กแบนด์วงออเคสตรานะครับคุณภาพของประเทศก็คือวงดุริยางค์สากลกรมศิลปากร วงดุริยางค์กรุงเทพมหานครแล้วก็วงดนตรีเฉลิมราชแล้วก็ปิดท้ายด้วยความสนุกเพลิดเพลินกับลีลาศสร้างสุขนะครับกับวงดนตรีสุนทราภรณ์ในแบบจัดเต็มครบทุกจังหวะทีเดียวนะครับทั้งจังหวะละตินนะครับบอลรูมแล้วก็จังหวะยอดนิยมอย่างเต็มอิ่มเลยทีเดียวสำหรับท่านไหนที่สนใจที่จะเข้าร่วมกิจกรรมลีลาศแต่ว่ายังไม่มีพื้นฐานการเต้นก็คือเต้นยังไม่เป็นนะครับสามารถที่จะสมัครเข้าเรียนเต้นลีลาศนะครับหลักสูตรเร่งรัดภายใน2วันอันนี้เรียนได้ฟรีเลยทีเดียวนะครับในจังหวะบีกินแล้วก็ชาชาชานะครับในช่วงระหว่างวันที่1ถึง2ธันวาคมนี้นะครับก็คือตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้นั่นเองในช่วงตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับที่โถงกลางชั้น 1 อาคารหอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมก็รับเพียงแค่100คู่เท่านั้นนะครับทั้งนี้เนี่ยก็ขอเชิญชวนประชาชนนั้นไปร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณในงานเทศกาลดนตรีนี้นะครับเข้าร่วมกิจกรรมที่ลานวัฒนธรรมสร้างสุขได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับก็เชิญชวนนะครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านไหนที่สนใจสามารถที่จะเข้าชมกันได้นะครับวันที่8และก็วันที่9ธันวาคมนี้นั่นเองนะครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของซอฟต์พาวเวอร์ที่เรียกว่าแรงได้อีกแล้วครับในส่วนของจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งสอบต.นั้นก็ร่วมมือกับเชฟชุมพลสร้างเชฟและก็เมนูเด็ดสู่ตลาดโลกนะครับทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะผู้แทนพิเศษของรัฐบาลในการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยนะครับก็เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับก็มีความยินดีที่ได้รับทราบถึงความร่วมมือที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับระหว่างศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.กับเชฟชุมพลแจ้งไพรนะครับในการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยนะครับเพื่อให้มีรายได้และก็คุณภาพชีวิตที่ดีโดยเฉพาะการพัฒนาบนพื้นฐานศักยภาพความต้องการและก็อัตลักษณ์ของพื้นที่แล้วก็รวมไปถึงประชาชนในพื้นที่นะครับทั้งนี้เนี่ยจากการที่เชฟชุมพลได้รังสรรค์เมนูอาหารที่ใช้วัตถุดิบชั้นเยี่ยมของท้องถิ่นเป็นส่วนประกอบของอาหารนะครับในการเสิร์ฟผู้นำ 21 เขตเศรษฐกิจเอเปก 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ปลากุเลาครับซึ่งเป็นปลากุเลาตากใบนี่แหละคุณผู้ฟังแล้วก็รวมไปถึงไก่เบตงเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับประชาชนก็อยากลิ้มลองแล้วก็มีการสั่งซื้อจากร้านในพื้นที่เนี่ยจำนวนมากเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของความสำเร็จในการโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ท้องถิ่นนะครับสำหรับความร่วมมือที่จะเกิดขึ้นในเบื้องต้นเนี่ยนะครับทางด้านของ นายชนะทันแสงพุ่มรองเลขาธิการสอบต.เนี่ยก็ได้ประชุมหารือร่วมกันนะครับในการวางแนวทางไว้ทางระยะสั้นและก็ระยะยาวนะครับสิ่งที่ผลักดันได้เลยเนี่ยก็คือ 1 ครับการส่งเสริมการขายสินค้าและผลิตภัณฑ์ฮาลาลที่ผลิตจากพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของประชาชนกลุ่มต่างๆผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับแล้วก็การซื้อขายโดยตรงโดยมีบริษัทไปรษณีย์ไทยนั้นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดส่งสินค้านะครับให้กับผู้ซื้อต่อไป 2 ก็คือการพัฒนาศักยภาพของประชาชนที่มีอายุระหว่าง 18-40 ปีเพื่อปั้นเป็นเชฟอาหารฮาลาลระดับช้างเผือกที่มีศักยภาพตามหลักการนะครับครัวอาหารฮาลาลจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับสู่ครัวอาหารฮาลาลโลกซึ่งขณะนี้ก็มีการเสนอการจ้างงานเชฟอาหารฮาลาลไทยเนี่ยไปทำงานอย่างประเทศมาเลเซียและก็ประเทศซาอุดิอาระเบียทั้งนี้เนี่ยเชฟชุมพลนะครับก็จะได้พัฒนาหลักสูตรการเรียนทำอาหารประมาณ100เมนูที่เรียกว่าเป็นความสนใจและก็มีจำนวนลูกค้าต้องการรับประทานเป็นจำนวนมากในระยะเวลาการฝึกประมาณ6เดือนก็คาดว่าภายในปี 2566 นะครับจะพัฒนาเชฟอาหารฮาลาลที่ผ่านการฝึกอบรมได้ในจำนวน 1,600 คน 3 คือการค้นหาวัตถุดิบนะครับที่เป็นอัตลักษณ์เฉพาะมาพัฒนาเป็นเมนูอาหารเพื่อสร้างมูลค่าของวัตถุดิบทางอาหารในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับให้เป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไปทั้งในประเทศและต่างประเทศสำหรับระยะต่อไปนะครับสอบต.และก็เชฟชุมพลพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะผลักดันต้นแบบโรงงานผลิตอาหารแล้วก็โรงงานแช่แข็งที่มีมาตรฐานอาหารสากลและมาตรฐานฮาลาลนะครับรวมถึงพัฒนาคีออสสินค้าและก็อาหารต่างๆเนี่ยไปวางจำหน่ายนะครับณประเทศโลกมุสลิมการทำงานส่วนนี้เนี่ยก็จะได้นำศักยภาพของนักเรียนไทยที่เดินทางไปเรียนต่อยังโลกมุสลิมเนี่ยนะครับอย่างเช่นประเทศซาอุดิอาระเบียอียิปต์กาตาร์จอร์แดนและก็ประเทศอื่นๆเพื่อให้เป็นไปตามยุทธศาสตร์เมืองแห่งอาหารฮาลาลจังหวัดชายแดนใต้นั่นเองนะครับซึ่งการดำเนินงานทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับทางสบต.ก็จะจัดทำแผนปฏิบัติการโดยละเอียดแล้วก็นำเสนอต่อนายกรัฐมนตรีอีกครั้งในวันที่ 7 ธันวาคมนี้นะครับในการแถลงผลงานของคณะกรรมการยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ประจำปี 2565 ที่ทำเนียบรัฐบาลต่อไปอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับในส่วนของการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะในส่วนของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยยังมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็สามารถที่จะสร้างมูลค่าแบบนี้ได้อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับอีกหนึ่งเรื่องราวสุดท้ายในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับไปดูในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่มีการแจ้งผู้ป่วยโควิดเพิ่มขึ้นเป็นไปตามคาดการณ์ซึ่งประชาชนก็สนใจในการเข้ารับวัคซีนป้องกันมากขึ้นนะครับโดยได้มีการสั่งทุกโรงพยาบาลเปิดจุดบริการฉีดวัคซีนพร้อมกับประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบหาก walk in เข้ามาคนเดียวก็ขอให้ฉีดนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยเข้าถึงมากที่สุดเนื่องจากวัคซีนมีเพียงพอ พร้อมทั้งจัดบริการเชิงรุกฉีดกลุ่มเสี่ยง 608 ในพื้นที่ด้วยนะครับทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็เปิดเผยถึงสถานการณ์โควิด -19 ว่าขณะนี้เนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้ป่วยเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับก็เพิ่มขึ้นแต่ส่วนใหญ่อาการไม่รุนแรงแพทย์จ่ายยาแล้วก็รักษาแบบผู้ป่วยนอกส่วนการใช้เตียงในโรงพยาบาลเนี่ยก็ยังไม่เพิ่มขึ้นมากจนต้องมีมาตรการเพิ่มเติมสำหรับผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ยังเพิ่มไม่มากเช่นกันนะครับเฉลี่ยไม่เกิน10รายต่อวันซึ่งทั้งหมดก็เป็นไปตามคาดการณ์นะครับว่าจะพบการระบาดในลักษณะ small wave แล้วก็จะค่อยๆลดลงหลังช่วงปีใหม่ทั้งนี้เนี่ยการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทำให้ช่วงนี้เนี่ยนะครับประชาชนเข้ารับวัคซีนมากขึ้นด้วยจึงได้สั่งการให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดและก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปทั่วประเทศเนี่ยนะครับกำหนดเป้าหมายการฉีดวัคซีนในช่วงนี้แล้วก็ให้ทุกโรงพยาบาลในสังกัดจัดจุดบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์วันเวลาให้บริการให้ประชาชนทราบอย่างทั่วถึงแล้วก็มารับบริการได้สะดวกนะครับแม้จะมีการกำหนดวันเวลาให้บริการแต่หากประชาชน walk in มาขอรับบริการไม่ตรงกับวันก็ขอให้ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนไม่ต้องกังวลเรื่องเปิดขวดวัคซีนไม่หมดแล้วต้องทิ้งนะครับเพราะว่าแม้ขวดหนึ่งเนี่ยจะฉีดเพียงคนเดียวก็ถือว่ามีประโยชน์กว่าที่จะรอหลายคนแล้วทำให้ไม่ได้ฉีดนะครับเพราะคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นกลุ่มเสี่ยงที่ไม่ได้ฉีดเข็มกระตุ้นนั่นเองนอกจากนี้เนี่ยปลัดกระทรวงสาธารณสุขยังบอกนะครับว่านอกจากการกระจายวัคซีนโควิด -19 ถึงระดับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแล้วเนี่ยนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้รับบริการใกล้บ้านแล้วก็เรียกว่าลดภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางมารับบริการที่โรงพยาบาลชุมชนแล้วก็ลดการสูญเสียรายได้ของญาติจากการหยุดงานพามาฉีดวัคซีนด้วยนะครับแต่เพื่อเพิ่มการเข้าถึงวัคซีนให้มากขึ้นและสะดวกยิ่งขึ้นก็ได้แจ้งให้มีการจัดกิจกรรมเชิงรุกเช่นจัดรถ mobile unit ฉีดวัคซีนพร้อมกับนัดหมายให้มารับบริการในพื้นที่โดยเฉพาะกลุ่ม 608 ก็คือผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วก็กลุ่ม 7 โรคเรื้อรังแล้วก็รวมไปถึงหญิงตั้งครรภ์ด้วยนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย